สวัสดีครับ ผมอิ๊ดตาต้า ยะซะป๊ะนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีในการกดติดตามช่อง YouTube นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ กดไปที่หน้าต่างนะครับเมนู YouTube นะครับ แล้วกดเข้าไปตรงเมนูนะครับ และให้ท่านจะพบหน้าแรกนะครับ ให้ท่านสังเกตมุมด้านขวาบนครับ จะมีรูปกระจกนะครับ เหมือนกระจกสองหน้านะครับ <laughs> พี่น้อง ให้ท่านกดไปตรงที่ค้นหานะครับ คือการค้นหานะครับ ให้ท่านพิมพ์ช่องที่ท่านต้องการจะติดตามนะครับ ขอฝากด้วยโดยเฉพาะช่องอิ๊ดตาต้า ยะซะป๊ะนะครับ ให้ท่านพิมพ์นะครับ ทุกท่านพิมพ์ อิ๊ดตาต้า ยะซะป๊ะ หรือว่าช่องที่ต้องการติดตามนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วท่านก็จะได้พบช่องที่ท่านอยากติดตามนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้แค่ง่าย ๆ ให้ท่านกดตรงที่ติดตามสีแดงนี่ครับ นี่ครับ กดติดตามสีแดงเสร็จ การกดติดตาม YouTube ช่อง YouTube ที่ท่านชอบนะครับ มันก็เสร็จสิ้น เพียงแค่นี้นะครับ ง่าย ๆนะครับ โดยเฉพาะขอฝากนะครับ ช่องอิ๊ดตาต้า ยะซะป๊ะด้วยนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ